มาทุกคนรีวิว skin ลินดิสซึ่งทำกิจกรรมได้นะครับสำหรับ skin ลินดิสของบีสนะ ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากมายแค่ชุดเป็นชุดของการ์ตูนเรื่องบีสแค่นั้นเลยหลักๆเราเอามาเล่นดูครับจริงๆผมก็ไม่ใช่ main ตัวนี้หรอก เดี๋ยวสารภาพตรงๆเล่นไม่เป็น ลองมาเล่นดูมา ทุกอะไรนะทุก
We must act swiftly.
ครั้งมันต้องย่อมมีครั้งแรกเสมอ เดี๋ยว กิลเดอร์น่าจะมาพูดอย่างนี้ออกโอ้โห ไม่แปลกแล้วที่เขาทิ้งมึงอย่างนี้ คน
Bathe in moonlight.
เหี้ย โอเคมาอลิสเตอร์อยู่กับเราเอาข้างตรงกลางมีซาต้านะ โอเคครับเอานกกันก่อนเอานกกันก่อน
Fall into my trap.
โอ้ยเกือบโดนโจ๊กเกอร์ลาดได้
I hear her voice.
ไอ้โจนโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ฝั่งนู้นใช่ถูกแล้ว มาครับกลางกิลเดอร์ได้ไหม
Now we wait.
เสียดายมี flicker หนีไปด้วย เสียดายสุดๆเมื่อกี้ โอเคครับมา กิลติดตัวก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือ เวลาเดินผ่านพุ่มไม้แล้วก็จะได้รับความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็วางแท็บพยายามวางแท็บไว้เพื่อที่จะไม่ให้มัน
Stay vigilant.
แบบไม่ได้ให้มันวะไม่ได้ให้ตัวฝั่งตรงข้ามแอบอยู่ในป่านะ skill หนึ่งก็เปิด ดวงจันทร์เพื่อเปิด map แถวนี้นะก็ถือว่าเราก็เป็นตัวเปิด map ดีๆตัวหนึ่งเลย carry เปิด map แต่ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าแม่งมันบาง <laughs> เล่น carry ไม่ค่อยได้แม่งชอบเอาร่างกายเข้าปะทะ
We mourn as one.
carry เล่นจริงๆผมเล่นอยู่ไม่กี่ตัวหรอก พอ carry ที่มันบางเกิดเราต้องมีเพื่อนแบบ ที่ไว้ใจได้ในการแบบ ช่วยยืนให้ไม่งั้นโดนทีนี่ไงแป๊บเดียวแม่ง นี่แค่เลเวลต้นๆนะไม่โดน damage ของ ไอตัวเวทไปคือหายไปเป็นข้อ
Now we wait.
โอ้ยเฮียคนเฮียกิลเดอร์มึงไอคนเฮีย ดีใจแทนผู้หญิงคนนั้นด้วยครับที่เลิกกับมึงไปง่ายนิดเดียวอุ้ยเชี่ยโจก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 ไม่ได้ สมควรแหละแม่งนี่ น้องๆหนูๆที่ดูคลิปนะครับ ถ้ามีแฟนนะครับก็ การเรื่องเพศสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้นะครับแต่ก็ควรจะป้องกันทุกครั้งเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในภายหลังนะครับ ข้อแนะนำทุกคน ควรยืดอกพกถุงเป็นเรื่องที่ดีครับ save เรา save เขาแล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันต่างๆบนบวกกันแล้วจ้าโอซาตาซาตา เฮ้ยโดนอะไรวะ โอ้ยผมไม่ได้ซื้อรองเท้าทีฟรีเลยโหแม่ง ดูเดอร์ว่ะ ฮะ damage ไม่พอ ไม่นะ โถ่เอ้ย มีแต่รองเท้าแต่ไม่มีตัวรองเท้ากัน สถานะอะไรทีโอ้ไม่ดีละ ถอยก่อน โอเคขอซื้อรองเท้าก่อนละผม มันจะได้ ไม่หยุดชะงักแบบเมื่อกี้ เฮ้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหมแม่งเดินไปไม่หาไม่ทันเดินช้าเกินแต่ละตัว ชึบแล้วทักทายอ่ะ ไปก่อนละ แต่ผมเล่นสเต็ปแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีไม่ค่อยได้เล่น แค่อยากมารีวิว skin ของบีทเฉยๆนะครับก็ไปร่วมกิจกรรมสนุกกันได้ มันจะมีให้เราเหมือนกดเหรียญเล่นเกมแล้วก็อัพไต่ เลเวลไปเรื่อยๆจนถึง16ไม่รู้สึก แล้วเราก็จะเอาไปแลก skin นี้ได้ก็ ไม่ได้อะไรมากครับภารกิจรายวันไปทำได้อัพไปเดี๋ยวก็ได้เอง เปิดไปเดี๋ยวเลือดผมหายไปอีกแล้ว carry มันเลือดบางจริงเลยบางทีนี่
Stay vigilant.
จะวิ่งจูดวิ่งจูดวิ่งจูด วางแถบไวซาตา จะบินมานะ ตัวยิ่งบางๆอยู่ น่าจะโดนเราโอ้4ตัวเลยโหแม่งโหดไปไหม เฮ้ยผมจะฆ่ามันได้ไหมวะซาตา เชี่ยแล้วเฮ้ยเชี่ย แม่งนิดเดียวเมื่อกี้ลืมกดเพิ่มเลือด เผื่อไปฆ่ามันได้เผื่อฟุก ไม่อยู่นี่วะโอ้ double kill ไปไหนวะ เฮ้ย ซาตาต้องเป็นของผมมีโอกาสวิ่งมาหาเลยเนี่ยยังไม่ทันวะ
Fall into my trap.
ได้แค่ assist แม่เสียดาย damage ไม่พอ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยโจ๊กเกอร์เกือบไปแล้ว ยิงทักทายครับยิงทักทาย วางแท็บไว้โอ้โหแม่งโดนระเบิด เลือดหายไปอีกแล้ว ได้ไหมไม่ได้ ไป77คีบไม่เข้าคีบหายหมดแล้ว ยิงเคลียร์คีบก่อนครับป้อมนี้น่าจะ ได้โอ้ยได้ไหมวะไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรอุ้ยทำไมโดนเราวะ เกือบตายโอเคไปกลับบ้านก่อน นี่ก็เข้าดีนะครับสำหรับชุดยมทูตแล้วก็ เอฟเฟกต์ skill การ warp เป็นบีดแล้วก็มี เจ้าหมี
We must act swiftly.
ติดตูดเดินตามเกือบเท่แล้วเป็นน้องหมีเดินติดตูด โอเคครับผมเดี๋ยวผมซื้อ เจาะเกาะฟ้าก่อนนะ โอเคเปิด map ตรงนี้ไม่มีใครไม่มีใครโอเคมาดูโอเมนข้างล่าง
Bathe in moonlight.
โอเคเคลียร์คลิปเช็ดเซตนี้ก่อน
Now.
ยิงเบาๆ พอไม่ได้จับไปฟาร์มมันก็ยิงเบามากเลย แต่เดี๋ยวนี้เขายังจับไปฟาร์มอยู่เนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นตัวนี้เท่าไหร่ แต่พอมันยังไม่
We mourn as one.
เกิดเนี่ยมันยิงเบาๆต้องรอ late game จริงๆเลยตัวไอ้ลินดิสนี่ วาง trap ไว้ก่อนเผื่อโดนตลบหลัง จะได้มีสัญญาณเตือน
Fall into my trap.
กิลเดอร์เดินผ่านอ้าวเวน เดินหลุดกรอบ เขาเห็นไหมนั่นน่ะ โอเมนโอเมนโอเมนโอ้โหข้างล่างนัวเลย4ตัวให้ตาย
Stay vigilant.
แย่งคีปมาไม่ได้เมื่อกี้ โอเคคาถาฟ้าครับเดี๋ยวออกก่อนเลยโอ้โหโอเคแหลมอย่างนี้เพื่อนต้องโดนเรียบร้อย ดันป้อมไม่ได้เลยเคลียร์ฝั่งนั้นก็เคลียร์คีปเร็ว เหมือนกัน
I hear her voice.
มันจะบินมาไหมว่าซาต้าโอ้ซาต้าเราบินไปหาละ อ้าวฟักฟักฟัก ทันไหมเนี่ยโอคาได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้เลย ไม่มีตัวยืนให้เสียดาย เฮ้ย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 ซานิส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  yes ฆ่าได้แล้วเว้ย นี่เราไม่พ้นเราเปิดดวงจันทร์เราก็เห็นนายแล้ว โอเคครับ ดาบคิมาต่อ ลุย โอ้ย ซาต้า ซาต้า โอ้โห ดีนะเนี่ย มัน จับไม่ได้อยู่ เฮ้ย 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 ตายสักทีได้ไหม อื้อหือ เรียบร้อย เจ้ากันแล้วกันนะถือว่า ข้างล่างนัวกันอยู่จ้า โอเมน น่าจะได้แหละ ใสๆ อ่ะ ช่วย แอซิด เกือบลาดได้อยู่แล้วเชียว เสียดาย เอไป ดาบขี้มาต่อ ให้เอาตัว ดูดเลือดก่อนแล้วกัน อู้ เนี่ย กิลเดอร์เช็ค ดีนะ อลิสเตอร์อยู่หน้า เคป้อมได้ละ แตก ใครเข้าไปลึกเกิน ก็เอาคิดว่ามีเพื่อนเข้าไปบวกคนเดียวก่อนเลยเสียดาย กิลเดอร์แม่งแหวงนะว่าเช็คละ แล้วก็วางแท็บไว้
To my track.
โอ้ฟัก
Stay vigilant.
หนีจ้า หนีจ้า เคลียร์คีป เคลียร์คีป เคลียร์คีปบน เคลียร์คีปบน โอ้ยยิงช้าเหมือนกันนะเนี่ย โอเคจ้าได้ธนูมาละ น่าจะมีประโยชน์ โอเค ดาบขี้ต่อเลย
I hear her voice.
ไปยิงมังกรทำไม เฮ้ย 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 ยิงผิดตัว เฮ้ย ได้ไหมวะผม มีเพื่อนด้วย เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
Bathe in moonlight.
นะ ถือว่าเอามังกรให้เพื่อน เดี๋ยว เพิ่งเข้า ปรับฟ้ามันจะไม่มีอยู่แล้ว เติมก่อน เสียดายไหมเนี่ย โอ้ ชึบ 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 ยิง อ่ะ ลอยอยู่ข้างหลัง อ่ะ มีเพื่อนยืนให้ก็ยิงง่ายหน่อยอย่างงี้ เฮ้ย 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 โอเค แม่งฟิกเกอร์มาหา เดี๋ยว ซาต้า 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 เรียบร้อยมึง อีกแล้วนะ เจ้าเก่ายิงเลย โอเค โอเค
We mourn as one.
โดนเปิดตาว่ะ โจ๊กเกอร์มานี่
Fall into my
แน่ แน่ โอ้ โดนดันใส่ เฮ้ย เฮ้ย ขังโซ่ไว้เหรอ ได้ไหม yes ได้วะ ซาต้า ซาต้า โอ้ ไม่ได้แล้ว โอเมนขอโทษนะ เราหนีก่อน
An ally has been defeated.
โอเค รอให้คนเข้าก่อน แล้วค่อยยิงหลัง ค่อยยิงลอย ยิงฟรี ยิงฟรีจ้า ยิงฟรี ยิงฟรีจ้า ยิงฟรีจ้า อู้ โดนอะไรวะเนี่ย อู้ มันบินไม่เสร็จทีเหรอ เชี่ย ไงล่ะ บินที โอ้โห แบบเอาแล้ว เอาแล้ว Double kill เฉย คิดว่าเมื่อกี้อลิสเตอร์จับได้แล้วซะอีกสงสัยมันยังบินได้ต่อ นี่ครับไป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 เริ่มโดนดันมาแล้วว่ะ พุ่งเสียดาย ulti ไว้เนี่ยรีบพุ่งจัง เคลียร์ creep บนจ้า โอเคมาจะดาบมาละ
Stay vigilant.
โอ้มีอาร์มต่อเลยผม วางแท็บ วางแท็บเฮ้ยวางสอนว่ะ โอเคไม่เป็นไรได้อยู่ ขึ้นไปฆ่ามัน ไม่ถึงได้ assist เหมือนเดิม carry สาย assist แน่ ไม่ได้ kill เลย วิ่งไปทันไหมวะ โอ้ไม่ my god โอ้ไม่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 ดีละไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่างแรง ขอบคุณครับ เดี๋ยวอยู่กันสองคน เคลียร์ creep เคลียร์ creep เคลียร์ creep โอเค ยิงเริ่มแรงแล้ว
In moonlight.
ขึ้น 2,000 ละ Dark Slayer เอาไหมจ๊ะไม่มีใครเอาเลยเหรอ พวกนายก็ทำได้นะถ้าพวกนายช่วยกัน ได้ไหวไหมนะกูโอ้อีกแล้วอีกแล้ว บางทีก็มาช่วยผมหน่อยนะ ช่วยหน่อยก็ดี ใกล้จะเสร็จอยู่แล้ว Yes
Your power is mine.
โอ้ฟัก โอเคเราเข้าละไปช่วยหน่อย ยิงเสริมอีกชั้นดันไม่เข้าสักที โอ้ย
We mourn as one.
แล้วใครได้บัฟ มังกรวะเราเหรอไม่ใช่โอเมนแน่เลย โอเคโอเมนปล่อยละน่าจะไปบน แย่งบัฟแดงก่อน โอเคได้ครับ
Now we wait.
โอ เคโอมิอาร์มา
Stay vigilant.
ตรงกลางไม่บวกกันที วางแท็บไว้ ดันบนไปก่อน โอเค Phoenix Root มา เพิ่ม damage ให้หน่อย เราไม่ได้ซื้อต่อไกลตายเกิดทีแต่ก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาอะไรมาก น่าจะไหวอยู่ ไหวอยู่แหละ โอเคครับยิงยิงตานิดเข้าหลังโว้ย เฮ้ย เสียดายแม่งมันเข้าทีหลังมันเอาผมก่อนอีกแล้ว ขอ buff แดงนะครับ late game ละแบ่งๆกันใช้ โอเค ยิงขึ้น 2,000 อยู่ มาวางแท็บไว้ โดน เฮ้ย ชึบ โดนไหมวะ เอา ซานิ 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 โดน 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 เฮ้ย ซ้ำ ซ้ำต่อ ซ้ำ ขอเหอะ โดนดักป่า เขี่ยตรงกลางอยู่นะ โอเค เราค่อยๆไล่ไป โอ้ฟัก โอ้โห เชี่ยแม่งโคตรแรงเลย โอเค มา ได้ ดีนะตัวอลิสเตอร์จับพอดี โอ้เชี่ยกิลเดอร์ โอ้แรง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  แรงไปไหมบางที ออกเวทล้วนแน่เลย อือหือ ดัน ดันจ้า ดัน โอ้ฟัก โอเค ตาต้า ลุย อือหือ ทาป้อม มันก็ยิงเราในจากในป้อม โอ้โห โทษครับพอดีเห็นเลือดมันน้อยให้มันน่าคิวจริงๆ โอเค ชนะครับผม yes victory โอเค เรียบร้อย